สวัสดีครับ FC ช่องเทพลูกหนังครับพรีวิวในวันนี้นะครับผมจะพา FC ไปที่ฟุตบอลอังกฤษลีก2นะครับเป็นคู่ระหว่างควอรี่ทาวน์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวอร์ซอครับ ในเกมนี้ครับควอรี่ทาวน์ครับจะลงเล่นในบ้านโดยไม่มีปัญหาตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับส่วนแท็กติกนะครับคาดว่าจะวางระบบเดิมคือ 3-5-2 นะครับ ไปดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับวอร์ซอครับในเกมนี้ก็ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นเดียวกันนะครับส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 เหมือนกันครับ ควอรี่ทาวน์ครับในช่วงนี้ครับฟอร์มของพวกเขาเริ่มออกทะเลแบบกู่ไม่กลับนะครับหลังจากที่พวกเขาแพ้ติดต่อกันมา 4 เกมจากทุกรายการนะครับแถมเตะในบ้านตัวเองนะครับ 5 นัดแต่สามารถเก็บเอาชัยชนะมาได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับสวนทางกับทางทีมเยือนอย่างวอร์ซอเลยนะครับที่เก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมรวดในลีกนะครับแถมเกมนอกบ้านของพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้ถึง 3 จาก 4 เกมด้วยกันครับ ในวันนี้ครับทางสื่อต่างประเทศครับยกมาให้ทางวอร์ซอดูดีกว่าที่ปอปาครับ ดังนั้นนะครับภาพรวมของทางทีมเยือนผมทั้งผลงานและทางบอลอย่างนี้นะครับผมฟันธงให้เลยครับมองไปทางวอร์ซอจ่อถล่มเละแน่นอนครับ